ดูคลิปนี้จบนะครับ คุณจะวิ่งมาทันหรือไม่ทัน ราคาเดียว
หนึ่งล้าน สองแสน สามหมื่น เก้าพันบาทนะโอ้โห
สรุปไม่มีใครซื้อ
ทุบราคากันไปเลยสำหรับ สองพันสิบเก้า Honda Accord หนึ่งจุดห้า Turbo ไมล์ หกพัน ราคานี้ราคาเดียวใครช้าอด หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สวัสดีครับพบกับนัท สิบเก้า ศิปกรรถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นประจำสัปดาห์กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้พิเศษจริงๆนะว่าเรามีรถซีดานยอดนิยมขนาดใหญ่ที่สำคัญใหม่มากๆนะฮะจะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้นะขอต้อนรับทุกท่านพบกับพระเอกของเรานะครับ สองพันสิบเก้า Honda Accord Gen สิบ หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo ไมล์ หกพัน สำหรับ Honda Accord นะต้องบอกว่าเดินทางมาถึงเจนนี้นะเป็นเจนที่สิบแล้วนะเป็นตัวปัจจุบันนะโฉมเดียวกับรถใหม่ป้ายแดงที่ขายอยู่หน้าโชว์รูมทุกวันนี้นะเป็นโฉมนี้เลยนะโฉมล่าสุดปัจจุบันนะหล่อขึ้นกว่าโฉมที่แล้วนี่โหเยอะมากๆเลยนะที่สำคัญนะเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวนะปี สองพันสิบเก้า เป็นตัวเครื่อง หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล นะฮะที่ออกห้างรถใหม่ป้ายแดงนะครับ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะฮะเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะใช้ไปแค่ หกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะเดี๋ยววันนี้มันมีดียังไงเดี๋ยวเราไปรีวิวพร้อมๆกันเลยครับสำหรับ Honda Accord Gen ที่สิบนะฮะรุ่นปัจจุบันนี้นะมีการเปลี่ยนเครื่องยนต์เล็กน้อยนะฮะโดยเฉพาะตัวเริ่มต้นตัวนี้นะฮะมีการเปลี่ยนเครื่องยนต์จากเครื่อง สองพัน นะฮะมาใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า Turbo นะฮะเป็นเครื่องบล็อกเดียวกับ Honda Civic นะแต่ว่าแรงม้านี่ให้มาสูงกว่า Honda Civic นะตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า Turbo ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะฮะสามารถรองรับ อี แปดสิบห้า นะอัตราสิ้นเปลืองนี่ทำได้ดีขึ้นเยอะเลยนะฮะโดยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ประมาณ สิบ ห้าสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะโหได้ทั้งความแรงและความประหยัดมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมาด้วยสีเทาดำเมทัลลิกนะฮะสีเดิมทุกชิ้นจากโรงงานนะครับ สภาพผิวเดิมหมดทุกชิ้นนะยังไม่เคยมีการเก็บสีใดๆทั้งสิ้น ผิวออกแดดนี้ค่อนข้างใสสวยงามเป็นประกายเงางามชัดเจนนะฮะกระจังหน้าบอดี้ใหม่หมดนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี แบบ Full แอล อี ดี เต็มระบบ ฝากระโปรงสีค่อนข้างสวยเดิมนะฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรยังไม่เคยทำสีมีไฟ แอล อี ดี Running Time Daylight Running Time มาให้ด้วยนะครับกระจกมองข้างยังคงเป็นสีเดียวกับตัวรถไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้ด้วยนะฮะล้อแม็กก็สเปคเดิมจากโรงงานเลยนะครับเป็นล้อแม็กอลลอยหน้าเงาร่องสีเทาเข้มแม็กห้ารูดิสเบรกสี่ล้อนะครับยางใหม่ๆกริบๆนะฮะยางพร้อมตัวรถนะครับสัปดาห์ที่ สิบเก้า ปี สองพันสิบเก้า นะฮะดอกนี่ยังลึกยังคมยังกริบใช้ได้อีก สอง ปี สาม ปีสบายๆนะเพราะว่าเลขไมล์นี่ใช้แค่ หกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะยางให้มาที่เบอร์ สอง สอง ห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะอันนี้เป็นยางสเปคเดิมจากโรงงานของ Honda เป็นยางของ Michelin นะครับ Primacy สาม เอส ที นะฮะดอกก็สวยๆใช้ได้ยาวๆไปเลยนะครับสภาพล้อแม็กสวยงามด้านข้างเราจะได้ฟิล์มรอบคันมีให้เรียบร้อยนะครับมือจับเป็นโครเมียมนะครับทุกบานเลยพร้อมกับปุ่มเปิดปิดประตูแบบ Smart Entry มาให้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับเสาอากาศแบบครีบฉลามนะฮะไหนๆก็ไหนๆเราเปิดมาดูกันสักเล็กน้อยโอ้ได้เบาะหนังไฟฟ้าแบบปรับตำแหน่งออโต้ด้วยนะฮะเรามาดูโครงสร้างกันก่อนดีกว่านะฮะซอกในเดิมหมดนะครับตัวนี้นะฮะเดิมหมดทุกอย่างนะครับเม็ดอาร์คสวยงามนะตัวอักษรคมกริบนะฮะใครที่กำลังมองหารถใหม่ป้ายแดงอยู่นะผมบอกเลยนะว่าไม่จำเป็นจะต้องจ่ายแพงนะฮะรถที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยสภาพไม่แตกต่างจากรถใหม่ป้ายแดงนะครับทุกอย่างนี่ original เดิมจากโรงงานนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบเดี๋ยวผมขออนุญาตดึงนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะฮะไม่อยากจะดึงเยอะเพราะว่ารถนี่ยังใหม่อยู่นะเรารับประกันโครงสร้างนะไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะฮะเลขไมล์ หกพัน กิโลเมตรแท้ๆรับประกันซื้อคืนเต็มราคา เราดึงให้ดูกันแบบหอมปากหอมคอละกันนะเพราะว่าสภาพเรากล้าการันตีเลยนะถ้าจอดคู่กับรถใหม่ป้ายแดงนี่แทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะฮะแทบจะแยกไม่ออกเลยถ้าผมเอาป้ายแดงมาใส่นี่ท่านผู้ชมน่าจะต้องเชื่อแหละว่ามันคือรถใหม่ที่ออกจากหน้าโชว์รูมนะเพราะเจ้าของเดิมนี่ใช้รักษามากๆเลยนะใช้แค่ หกพัน กิโลเมตรกระจกเดิมของ Honda นะครับได้ฟิล์มรอบคันเป็นฟิล์มของ สาม เอ็ม มาให้เรียบร้อยแล้วประตูหน้าขวาผ่านไปต่อไปประตูหลังขวากันบ้างนะครับเปิดมากระจกเดิมของ Honda นะครับพร้อมกับฟิล์ม สาม เอ็ม มารอบคันนะฮะสติกเกอร์อยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบตลอดทั้งแนวต้องมีรอยแหว่งตรงนี้นะครับโอเค ผมไม่อยากจะดึงเยอะนะฮะเดี๋ยวมันจะไม่เข้ารูปนะเม็ดอาร์คสวยงามนะเอานิดๆหน่อยๆละกันนะฮะ ดึงดูนิดๆหน่อยๆนะว่าเม็ดอาร์คสวยเดิมจากโรงงานอยู่ครบจริงๆนะฮะซอกในเดิมหมดตัวอักษรคมกริบนะครับน็อตเดิมทุกชิ้นนะครับของเดิมจากโรงงานหน้าตารถใหม่ป้ายแดงเป็นยังไงหน้าตาคันนี้ก็แบบนั้นเลยนะฮะเรากล้าการันตีนะว่าทุกอย่างใน original เดิมจากโรงงานทุกชิ้นกระจกทุกบานเป็นของ Honda เดิมๆยังไม่เคยมีการเก็บสีใดๆทั้งสิ้นนะฮะกันชนก็ยังไม่เคยมีการเก็บสีนะแนบสนิทกับ body สวยงามมากๆเลยด้านหลังนะฮะมีกล้องมองหลังมาให้นะฮะเซ็นเซอร์หลังไม่มีนะเพราะว่าให้กล้องมองหลังมาแล้วสภาพก็น้องๆรถใหม่ป้ายแดงเลยนะฮะโอ้ไฟท้ายออกแบบได้สุดยอดมากๆเลยนะครับผมชอบ Gen สิบ มากๆนะฮะรู้สึกจะใหญ่ขึ้นกว่า Gen เก้า เยอะเลยนะฮะด้านกว้างเนี่ยเท่าที่ผมสัมผัสได้เลยนะจากซ้ายไปขวานี่ body ค่อนข้างกว้างกว่าเดิมเยอะนะฮะน่าจะเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะฮะและที่โดดเด่นอีกอย่างนึงก็คือด้านข้างเนี่ยนะฮะจะค่อนข้างเปิดมากกว่า Gen เก้า นะเพราะฉะนั้นเวลาขนสัมภาระใบใหญ่ๆน่าจะสะดวกสบายมากกว่า Gen เก้า เยอะพอสมควรนะฮะแต่ความลึกนี่พอๆกันนะเดี๋ยวได้ความกว้างความสูงนี่พอๆกันนะครับมาดูชุดท้ายกันต่อเลยนะฮะตัวอักษรนี่คมกริบเลยนะครับรูกลมนะฮะรูคมมีไฟส่องสว่างมาให้ด้วยนะแผงท้ายก็เดิมหมดนะฮะแผ่นรองถาดกลางถาดรองท้ายมาให้ด้วยตะเข็บเดิมสวยงามตลอดทั้งแนวนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะตะเข็บเดิมยังไม่เคยพ่นนะฝากระโปรงเดิมหมดนะครับซิลิโคนนิ่มๆขออนุญาตไม่จิ้มนะเพราะเดี๋ยวมันจะเสียของ <laughs> แต่ว่าซิลิโคนนี่กดกดดูนี่นิ่มแน่นอนนะเม็ดอาร์คอยู่ครบรอยแต้มอยู่ครบนะซิลิโคนนิ่มๆแต่วันนี้จะไม่จิ้มให้ท่านดูเดี๋ยวเจ้าของใหม่จะโทรมาด่านะครับอ่ะพื้นหลังนะฮะเปิดมาดูแล้วนะครับแม่แรงอยู่ครบอุปกรณ์อยู่ครบโฟมยังสวยงามนะครับไม่มีกระชอกเลยนะฮะขออนุญาตยกให้ดูเล็กน้อยนะฮะ อึบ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 เอ้ย เจ้าของคนแรกน่าจะยังไม่เคยเปิดมาดูนะฮะผิวพรรณเดิมๆนะครับยางเดิมยังไม่เคยลงพื้นนะครับอุปกรณ์แม่แรงครบผิวพรรณแห้งๆเดิมๆเหมือนเพิ่งออกจากโรงงาน Honda เมื่อวานนี้ <laughs> อ้าวใครที่กำลังจะเดินไปโชว์รูม Honda แล้วดูคลิปนี้อยู่ไม่ต้องไปแล้วนะครับเลี้ยวมาที่นี่ได้เลยมีเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับตัวนี้มีไล่ฝ้าฟิล์มกระจกของ Honda นะครับใครที่กำลังจะเดินทางไปโชว์รูมเลี้ยวกลับมาได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าได้รถเลยนะไม่ต้องจองไม่ต้องรอผลิตนะที่สำคัญไม่ต้องเสียเวลาจดทะเบียนเรามีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับโอเคอ่ะนิดๆหน่อยๆละกันนะฮะที่สำคัญนะยังเหลือ warranty ห้างอีกเกือบเกือบสองปีเลยนะครับนะทาง Honda มี warranty ให้สามปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับเข้าศูนย์บริการได้ทุกสาขาทั่วประเทศเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะเอานิดๆหน่อยๆละกันซอกในเดิมหมดนะฮะอ่ะและที่สำคัญที่สุดครับประตู หน้าซ้ายนะครับเป็นประตูที่มีแผ่นเพลทที่เราอยากให้ทุกท่านดูนะครับแผ่นเพลทรุ่นนี้จะไม่ใช่สีเขียวแล้วแต่จะเป็นสติ๊กเกอร์สีดำนะครับบ่งบอกเลขตัวถังนะรุ่นนี้นะครับ Gen สิบ ใช้รหัสตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช ซี วี นะครับหนึ่งหกสามศูนย์อะไรเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมจำไว้นะเลขตัวท้าย หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์แปดสี่ นะจะต้องตรงกับในสำเนาทะเบียนรถนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบซอกในเดิมหมดนะฮะแทบจะไม่แตกต่างจากรถใหม่ป้ายแดงนะฮะปึ๊บโอ้แกะยากนิดหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอแง้มๆขออนุญาตแง้มๆแล้วกันอ่าเพราะมันเหนียวมากนะฮะน่าจะเป็นผมน่าจะแกะเป็นคนแรกนะครับอ้าวอย่างละนิดอย่างละหน่อยละกันนะครับเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ นะฮะอึ๊บนี่เม็ดอาร์คสวยงามภาษีหมดกันยาเลยนะฮะต่อให้เรียบร้อยแล้วหมดกันยาหกสี่นะขับได้อีกประมาณเก้าเดือนนะครับค่อยต่อภาษีน็อตเดิมทุกชิ้นนะครับนี่ฮะน็อตเดิมหมดนะซอกในเดิมหมดนะครับถ้าเอาป้ายแดงมาลงก็คือรถใหม่เลยนะครับโอเคกระจกก็เหมือนกันทั้งสองฝั่งไม่มีสะเก็ดหินปกติเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากนะฮะที่ผมจะซื้อมาแล้วแบบไม่มีรอยแม้แต่แบบเศษขนแมวอะไรก็ไม่มีนะถือว่าเป็นเรื่องแบบโอ้มหัศจรรย์จริงๆนะเพราะว่าเขาดูแลรถเป็นอย่างดีนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะว่าจะสุดยอดขนาดไหนไปอ้าวมาดูกันสภาพภายในเลยนะฮะว่าจะเทพขนาดไหนนะครับกับไมล์ หกพัน กิโลเมตรนะคันนี้มาด้วยเบาะหนังแท้นะครับสเปคเดิมจากโรงงานนะฮะรุ่นนี้นะครับสำหรับรถที่เป็นสีขาวนะฮะเบาะเขาจะให้สีดำนะแต่ถ้าตัวรถสีเทานะฮะก็จะให้เบาะสีครีมแบบนี้นะครับตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าแปดทิศทางนะฮะส่วนคนนั่งเนี่ยจะเป็นสี่ทิศทางนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเข้ามานั่งก่อนนะครับอ้าวตัวนี้นะครับได้เบาะไฟฟ้า memory สองจุดมาด้วยนะฮะกุญแจนะครับเป็น Immobilizer มีให้สองดอกครบนะครับพร้อมปุ่มเปิดปิดฝาท้ายและ Push Start นะครับขออนุญาตเปิดแอร์ด้วยความรวดเร็วเลยนะฮะตัวนี้เบาะไฟฟ้าจะเป็นแบบจดจำตำแหน่งของคนขับด้วยนะฮะอ่าขออนุญาตเปิดแอร์ด้วยความรวดเร็วนะแอร์เป็นระบบดิจิตอลแยกซ้ายขวามาเรียบร้อยนะครับสามารถปรับอุณหภูมิแยกได้นะครับซ้ายขวาเลขไมล์ปัจจุบันนะครับ หกพัน กิโลเมตรพอดีเลยนะฮะโอ้ใช้น้อยมากๆนะครับมีแป้นเกียร์ Paddle Shift มาให้แล้วนะโอ้ปกติ Honda Accord นี้จะไม่ได้ให้แป้นเกียร์ Paddle Shift นะตัวนี้จะเพิ่มความสปอร์ตนะฮะให้อารมณ์การขับขี่คล้ายๆ Honda Civic พวก เอฟ เค พวก อาร์ เอส เลยนะฮะใครที่มองว่า Honda Accord อุ้ยขับแล้วดูแก่ดูภูมิฐานเกินไปอะไรเงี้ยฮะตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะฮะเพราะว่าได้ทั้งความหรูหราและความเฟี้ยวในตัวเดียวกันนะครับ โอเค ออปชั่นมันจะค่อนข้างเยอะแต่ผมจะขออนุญาตไล่ไปทีละจุดทีละจุดละกันนะฮะเริ่มจากด้านขวากันก่อนเลยก็มี Push Start นะครับมีปุ่มเปิดปิดระบบควบคุมการทรงตัวนะแล้วก็มีปุ่ม Lane Watch ด้วยนะฮะพอกดปุ่มนี้ก็จะมี Lane Watch มองรถที่จะแซงด้านซ้ายได้นะครับเนี่ยฮะ โอเคแล้วก็กระจกนะครับออโต้นี่ให้มาคู่หน้าเลยนะฮะให้คนขับกับคนนั่งนี่เป็นแบบออโต้เลยนะครับส่วนสองบานหลังนี่เป็นแบบไฟฟ้าปกตินะครับแล้วก็มี ปุ่มพับกระจกไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับ ปรับข้างไฟฟ้าได้ พับข้างไฟฟ้าเบาะไฟฟ้า memory สองตำแหน่งให้ Cruise Control มีให้เหมือนเดิมนะครับพวงมาลัย Multi Function นะครับ สามารถปรับหน้าจอ ดี วี ดี ได้นะฮะเพิ่มลดเสียงได้เปลี่ยนเพลงได้ รับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับ รุ่นนี้ให้ถุงลมนิรภัย Airbag มา หก ใบนะครับ พร้อมกับเบรก เอ บี เอส นะ ระบบ แอร์ดิจิตอลมีไล่ฝ้าหน้าหลังครบเลย แล้วก็ แอร์ auto แยกซ้ายขวานะครับ หน้าจอเป็นระบบสัมผัสด้วยนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธต่อ Apple CarPlay ได้ แล้วก็ Android Auto ได้นะฮะ มีแอปมากมายเยอะแยะนะเดี๋ยวไปศึกษากันในคู่มือพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยฮะท่านผู้ชมเนี่ยพลาสติกยังทุกอย่างเหมือนอยู่จอดอยู่ในโชว์รูมอย่างไงอย่างนั้นเลยนะแล้วก็มีกล้องมองหลังแบบสามมุมมองมาให้ด้วยนะฮะมุมมองเลนส์ Fish Eye เลนส์ปกติ มุมมองจากด้านบนนะครับ ก็ตามมาตรฐานของ Honda Accord นะฮะ เออแล้วก็น่าจะต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะ เดี๋ยวขอดูก่อน ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ต่อ ยู เอส บี ได้นะครับ อ่า แล้วก็อะไรเนี่ยช่องเก็บของนะครับ มี ยู เอส บี ตรงนี้ต่อ iPhone ได้
เอช ดี เอ็ม ไอไม่มีอะ
เอช ดี เอ็ม ไอ ไม่มีแสดงว่าใช้
Apple Apple CarPlay
ใช้ อ๋อ เอช ดี เอ็ม ไอ ขอโทษน่าจะไม่มีนะใช้ Apple CarPlay นะครับ ต่อ Wi-Fi ได้นะครับ แล้วก็มีรูชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าตรงนี้นะฮะ ก็คอนโซลออกแบบใหม่หมดนะครับ ดูแล้วก็ค่อนข้างลงตัวนะครับ ดูแล้วสวยงามนะฮะ เด็ดขาดมากๆ ช่องวางแก้วน้ำสวยงามนะครับ มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้ และระบบการขับขี่ทั้งแบบประหยัดและแบบสปอร์ตนะครับ ระบบเกียร์เป็น จี วี ที นะครับ ก็ใช้งานง่ายๆ พร้อมกับแป้นเกียร์ Paddle Shift มีเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนมาให้ด้านหน้าด้วยนะครับ ที่บังแดดก็สวยงามนะ ไม่มีริ้วไม่มีรอย ไม่มีรอยเปื้อนอะไร โอเค เออแต่ทำไมมันไม่ให้ไฟส่องสว่างวะ
ตากล้อง
เออ อะไรของเขาเนี่ย รถแอคคอร์ดไม่ให้ไฟส่องสว่างมา อาจจะต้องกดตรงนี้นะฮะ เวลาท่านจะแต่งหน้าตอนกลางคืนนะครับมีไฟเพดานเป็นหลอดแสงจันทร์ มีที่เก็บแว่นตรงนี้นะฮะ ด้านข้างก็มีที่บังแดดไม่มีไฟส่องสว่างนะครับ ไฟเพดานนี้ผมอาจจะขัดใจเล็กน้อยนะ ดูแล้วมันกิ๊กก๊อกเหมือน Honda City ยังไงก็ไม่รู้นะ จะดีไซน์จะเสียก็ตรงเพดานนี่แหละดูแล้วมันแบบธรรมดาไปอาจจะไม่เป็นไรแต่ถ้าจากหัวลงมานี่ถือว่าออกแบบได้เด็ดขาดดีเลยทีเดียวนะฮะโอ้ผมชอบที่เท้าแขนมากเลยให้มาใหญ่มากนะครับหมดปัญหาในเรื่องของการเท้าแขนของคนขับและคนนั่งบางทีถ้าเกิดรุ่นเก่าๆเนี่ยที่เท้าแขนมันแคบใช่ไหมต้องมีคนหนึ่งเสียสละถ้าคนขับจะเท้าคนนั่งไม่ได้เท้าถ้าคนนั่งเท้าคนขับก็ห้ามเท้าอาจจะมีการแย่งกันนะแต่ว่าตัวนี้ออกแบบมาใหม่หมดนะคนขับเท้าแขนก็ได้คนนั่งเท้าแขนก็ได้หรือจะจับมือกันก็ได้นะได้หมดเลยนะแล้วก็ยังเลื่อนเลื่อนขึ้นหน้าได้ไหมเลื่อนไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาให้มาใหญ่อยู่แล้วนะฮะช่องเก็บสัมภาระโอ้ก็ถูกใจผมมากนะให้มาค่อนข้างใหญ่โตมโหฬารนะครับมี ถาดรองมาให้นะ มีรู ยู เอส บี แล้วก็ต่อโทรศัพท์มาให้รูที่สองตรงนี้ด้วยนะครับ ที่เก็บของนี่รู้สึกจะทำเหลือแค่ชั้นเดียวนะฮะ เออ ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่ารุ่นเก่าถ้าเปิดฝาเล็กมันจะหักง่ายนะ นี่ก็ให้มาเป็นแบบช่องรวมเลยนะฮะ everything ทุกสิ่งอย่างอยู่ในช่องนี้เลื่อนไม่ได้นะฮะ ก็ลดความเสี่ยงในเรื่องของการหัก หรือชำรุดไปโอ้มีแอร์หลังมาให้ด้วยเหมือนเดิมนะฮะ โอเค ตัวนี้เราได้ book service มาครบนะ เพราะว่าเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวประกันภัยถ้ามีเหลือก็ให้นะ ถ้าหมดแล้วก็ตามนั้นนะฮะ ครบนะ ทั้งคู่มือใช้งานนะครับ แล้วก็เล่ม book service มีให้ครบเลยนะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะ ตัวนี้เป็น Honda Accord สองพันสิบเก้า แท้นะ โมเดลผลิต สองพันสิบเก้า จดทะเบียน สองพันสิบเก้า Turbo อี แอล นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง พันห้าร้อย Modern สี Modern Steel Metallic นะฮะ สีเทาดำนั่นแหละ ออกกรกฎาคม สองพันสิบเก้า นะครับ เพราะฉะนั้น warranty ห้างนะครับ สาม ปีแสนโลเนี่ย ก็จะหมดอีกทีเนี่ย กรกฎาคมนะ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ใช้ warranty ห้างได้ถึงปี สองพันยี่สิบสอง กลางปีเลยนะครับ รถป้ายกรุงเทพนะ ใช้อยู่แถวหนองแขมนี่เองนะครับ ก็เช็คศูนย์น่าจะเช็คไปแค่ครั้งเดียวนะ เพิ่งเช็คมา สี่พัน กว่าโลนี่เองนะฮะ ตอนนี้ หกพัน โล เดี๋ยวก่อนออกรถเดี๋ยวเช็คให้อีกรอบหนึ่งเพราะมันเช็คฟรีนะครับ เดี๋ยวใครอยากดูเล่มจริงทักฝ่ายขายมาได้นะที่ ไอ ดี ไลน์ แอท สิบเก้า เอส พี นะฮะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเพิ่งปิดจากกรุงศรีนะ วันที่ทำคลิปเนี่ยเล่มน่าจะยังไม่ถึงนะ แต่อีกไม่น่าเกิน ห้า วันนะ เล่มน่าจะถึง สองพันสิบเก้า แท้นะครับ โอ้ยได้เลขสวยด้วยนะ เก้า กรกฎาคม หกสี่หก ด้วยสุดยอดเลยใครเกิด เก้า กรกฎาคมเอาคันนี้ไปเลยนะ ได้เลขสวย สาม ตัวนะ หกสี่หก เลขสวย กันยายน สองพันสิบเก้า นะครับ จดทะเบียน สองพันสิบเก้า กันยายนภาษีต่อให้เรียบร้อยนะครับ เครื่อง พันห้าร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ เลขตัวถังเลขเครื่องยนต์จะต้องตรงกับสติกเกอร์ข้างรถเมื่อที่เรารีวิวเมื่อสักครู่นี้นะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ ผ่อนกับไฟแนนซ์กรุงศรีนะครับ ผู้หญิงใช้นะครับ อยู่หนองแขมนี่เองยังไม่เคยเปลี่ยนมือนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมซื้อไปก็เป็นคนที่สองลำดับที่สองนะครับ คันนี้ไม่ใช่รถบริษัท ไม่ใช่รถเช่า ไม่ใช่รถประมูลนะครับ ขอบอกเลยว่าช่วงท้ายราคาถูกมากๆ โอ้ประกันชั้นหนึ่งครับ เบี้ย สองหมื่นห้าพัน ประวัติดีนะครับ ประวัติดี มีส่วนลดให้หมื่นหนึ่งด้วยนะฮะ ปกติมัน สามหมื่น กว่านะครับ หมดกรกฎาคมหกสี่ตบมือ ประกันภัยยังเหลือถึงกรกฎาคมหกสี่ ประกันภัยชั้นหนึ่งจากโตเกียวมารีนครับผม ได้ประกันภัยตัวนี้ไป สองหมื่น กว่าโคตรคุ้ม ยังไม่ยกเลิก เพราะว่าถ้ายกเลิกก็เอากรมธรรม์จริงไปแลกนะครับ พรบมีให้ครบ พรบก็หมด สิบหก กรกฎาคม หกสี่ ตบมือ โอเค ใช่ เรียบร้อย เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะครับ ใครที่กำลังจะออกรถใหม่ป้ายแดง เลี้ยวมาทางนี้ก่อน ค่าประกันภัยไม่ต้องเสีย ค่าฟิล์มไม่ต้องเสียนะครับ ค่าจดทะเบียนอะไรเนี่ยไม่มี นะครับแต่ราคาช่วงท้ายบอกก่อนนะว่าไม่รวมค่าโอนนะแต่ราคานี้บอกเลยว่าโคตรถูกถูกกว่าหลายแสนนะท่านผู้ชมนะอ่ะเดี๋ยวเราดูข้างหลังกันต่อนะด้านหลังก็เป็นเบาะหนังแท้นะครับอ่ามีรูติดตั้งคาร์ซีทเด็กแบบ ไอโซฟิก นะภาพไม่แตกต่างจากรถใหม่ป้ายแดงนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปนั่งสักเล็กน้อยนะครับอ่าโอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านหลังกับเจ้า Honda Accord Gen สิบ แล้วนะสิ่งที่โดดเด่นมากขึ้นกว่า Gen เก้า พอสมควรก็คือเรื่ององศาของเบาะที่ค่อนข้างเอนมากกว่า Gen เก้า นะครับนั่งค่อนข้างสบายแล้วก็เบาะตัวใหญ่ขึ้นนะฮะฟองน้ำก็ดูจะหนาขึ้นนุ่มขึ้นนะฮะเหมาะสำหรับการนั่งทางไกลนะยืดแข้งยืดขาได้เต็มที่ที่สำคัญนะผมว่าระยะจากซ้ายไปขวานี่กว้างกว่าเดิมค่อนข้างเยอะมากเลยนะฮะสามารถใช้พื้นที่ภายในห้องโดยสารได้เต็มที่เลยนะกระจกไฟฟ้ามีฟิล์มมีแต่กระจกไฟฟ้าเป็นแบบธรรมดาไม่ใช่ออโต้นะมีถุงลมนิรภัยด้านหลังที่เสาด้วยมีไฟส่องสว่างมาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีแอร์หลังมาให้ด้วยตรงนี้นะฮะมีที่เท้าแขนมาให้นะฮะโอ้มีช่องโยนของไปด้านหลังให้ด้วยนะครับเหมือนเดิมมีที่วางแก้วนะโอ้โหสภาพมันจะกริบอะไรขนาดนั้นปกติผมซื้อรถเข้ามาเนี่ยถึงจะปีหรือว่าสองปีเนี่ยสภาพมันต้องมีริ้วมีรอยบ้างดิอันนี้ผมยังหาริ้วรอยไม่เจอเลยนะท่านผู้ชมมาดูได้เลยนะผมบอกเลยนะว่ามันไม่แตกต่างจากรถใหม่ป้ายแดงนะครับรุ่นนี้ก็จะมีความพิเศษในเรื่องของเบาะหลังที่สามารถพับราบได้เหมือนพวก Honda Jazz เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปพับให้ดูละกันนะสักครู่หนึ่ง อ้าวพับได้แบบนี้เลยฮะเหมือน Honda Jazz เหมือน Civic เอฟ เค เลยนะโอ้โห มันจะเป็นรถหรูหรือมันจะเป็นรถซิ่งเนี่ยออปชั่นมันครบไปหมดเลยนะฮะเดี๋ยวเราขออนุญาตไปลองขับกันเลยนะครับว่าเจ้าตัวนี้เครื่อง พันห้าร้อย เทอร์โบไมล์ หกพัน จะขับดีขนาดไหนนะครับไปนะฮะสำหรับตัวนี้มาด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะเรื่องอัตราเร่งนี่ผมไม่ค่อยห่วงนะ ก็เรียกว่ามันเทียบชั้นได้กับพวก Camry ตัวท็อปๆเลยนะฮะพวกตัวไฮบริดตัวท็อปที่มันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้านะตัวนี้เกทับเลยนะให้หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าเลยนะครับที่สำคัญเครื่องเย็กประหยัดน้ำมันด้วยนะครับโอ้โหสภาพก็ เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยครับช่วงล่างนุ่มนวลนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะกลิ่นรถใหม่นี่ยังติดจมูกอยู่เลยนะฮะปกติเข้าไปที่โชว์รูมเราก็จะได้กลิ่นรถใหม่นะแบบยังไงอย่างนั้นเลยนะก็กลิ่นก็เป็นเอกลักษณ์ของ Honda นะครับ ฟิล์ม สาม เอ็ม มีให้รอบคันเรียบร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะทดสอบวงเลี้ยวกันสักเล็กน้อยนะฮะว่าจะขับดีขนาดไหนและวงเลี้ยวจะแคบขนาดไหนนะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ โอเคด้วยความที่มันเป็นรถซีดานขนาดใหญ่ผมอาจจะไม่ได้คาดหวังในเรื่องของวงเลี้ยวมากนักแต่ไหนๆก็ไหนๆและเราจะทดสอบวงเลี้ยวกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะเพราะเท่าที่สังเกตเนี่ยบอดี้ฐานของล้อมันค่อนข้างจะยาวขึ้นนะแล้วก็ ความกว้างของล้อมันค่อนข้างจะกว้างขึ้นกว่ารุ่นแรกพอสมควร เรื่องของวงเลี้ยวเนี่ยจะไม่ได้แคบอย่างใจหวังนะฮะอาจจะค่อนข้างกว้างนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ยังถือว่าถ้าใช้ความเร็วไม่สูงเกินไปเนี่ยยังสามารถกลับรถในพื้นที่แคบๆได้ด้วยการโยกเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับอ่าเพียงแต่ว่าอาจจะใช้ความเร็วสูงมากไม่ได้นะฮะเราจะต้องไปค่อยๆไป
กรุณาคาดเข็มขัดที่นั่งด้านผู้โดยสาร
ที่สำคัญมีเป็นมีภาษาไทยด้วยนะครับเมนูภาษาไทยนะฮะ โอเค อ่าวงเลี้ยวถือว่าแคบใช้ได้อ่ะเดี๋ยวทดสอบระบบเบรกสักเล็กน้อยนะ เอียดนะระบบเบรกดีเยี่ยมนะนุ่มนวลด้วยนะครับโอเคก็คันนี้นะครับแนะนำนะฮะสำหรับคนที่มี plan จะออก Honda Accord รถใหม่ป้ายแดงอยู่แล้วนะครับตัวนี้ หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล ล้านสี่เจ็ดหมื่นห้าพันครับล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันวันนี้นะครับประหยัดไปได้หลายแสนนะฮะไม่ต้องจ่ายแพงกว่านะครับเราได้ทุกอย่างเหมือนรถใหม่ป้ายแดงที่สำคัญยังเหลือ warranty ห้าง หมด ถึงกลางปี สองพันยี่สิบสอง นะหรือไม่แสนโลนะกับคันนี้ Honda Accord หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo เลขไมล์ หกพัน กิโลเมตรเดี๋ยวเราไปสรุปราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันเลยครับอ่าเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมนะใครที่เป็นสาวก Honda Accord Gen สิบ นะที่สำคัญนะกำลังมี plan ที่จะออก Accord ตัวใหม่นะฮะที่โชว์รูมรถใหม่ป้ายแดงนะฮะไม่ต้องจ่ายแพงกว่านะฮะเราจะได้ทุกอย่างที่เหมือนกับรถใหม่ป้ายแดงมีเลยนะฮะเพราะว่าคันนี้นะสภาพไม่แตกต่างจากรถใหม่ป้ายแดงนะฮะเลขไมล์ใช้แค่ หกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะฮะออกห้างรถใหม่ป้ายแดงนะครับ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับจะมีตัวที่แพงกว่านี้ก็เป็นตัวพวกไฮบริดนะฮะตัวนี้ก็จะไปล้านไปปลายเลยนะแต่ถ้าใครชอบเครื่องเล็กๆแต่แรงๆสมรรถนะดีเยี่ยมและประหยัดน้ำมันก็แนะนำตัวนี้เลยนะฮะ หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะฮะวันนี้นะครับรถใหม่ป้ายแดงนะครับขาย หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้อายุรถปีเดียวเลขไมล์ใช้ไปแค่ หกพัน กิโลเมตรแท้ๆนะฮะฟังราคากันเลยครับจากล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทผมขออนุญาตขายราคานี้ราคาเดียวเลยนะฮะปกติ walk in ลูกค้าหน้าร้านผมขายอยู่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟังคลิปนี้จบดูคลิปนี้จบนะครับคุณจะวิ่งมาทันหรือไม่ทันราคาเดียว หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตัวนี้นะฮะเรารับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้รับประกันซื้อคืนเต็มราคายังมี warranty ห้าง Honda นะครับอีกเกือบเกือบสองปีนะหมดปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะพิเศษสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube นะฮะก่อนออกรถเดี๋ยวผมเอารถเข้าสู่ Honda เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีเลยนะแบตเตอรี่เดี๋ยวเช็คให้นะถ้ายังไม่ได้เปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเลยนะลมยางไนโตรเจนเติมให้เรียบร้อยแล้วก็ฟรีเลยนะฮะน้ำมันเต็มถังเดี๋ยวจัดให้ฟรีเลยนะเดี๋ยวแถมกล้องหน้าความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีเลยทำความสะอาดรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยนะฮะรถสวยอยู่ไม่นานนะดูคลิปนี้จบนะครับบอกเลยว่าคุณจะประหยัดไปจากรถใหม่ป้ายแดงได้ สองแสน กว่าบาทเลยนะฮะจ่ายแพงกว่าทำไม มีรถเลยไม่ต้องรอนะครับ ไม่ต้องออเดอร์ ไม่ต้องนั่งรอผลิตนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาจดทะเบียนนะครับ มีเล่มพร้อมเรียบร้อย จ่ายเงินปุ๊บขับออกไปได้เลย หรือใครอยากจะจัดไฟแนนซ์เดี๋ยวติดต่อฝ่ายขายได้นะครับ รีบทักกันเข้ามาได้นะที่ ไลน์ Official ของเรานะ ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี นะครับ เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เข้าไปที่ Google Map ค้นหาแผนที่ของเราพิมพ์ สิบเก้า สิบก่อนช่วงนี้กลับมาเปิดบริการทุกวันแล้วนะฮะเอาละเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ รถเด่นประจำสัปดาห์ผมจะพาไปรีวิวรถสวยๆ สภาพเทพๆรุ่นไหนนั้นฝากท่านผู้ชมดูแล้วถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า สิบก้อนรถมือสองที่คุณวางใจต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ